สวัสดีครับรันแมคคอมทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอบนเทสนะผมเราจะมาอยู่กับที่บอร์ดบอก CPU นะครับเป็นบอร์ดจะเป็นของทางกิกกะไบนะครับผม TAF2A นะครับ 75M นะครับขีด H2 d นะครับตัวนี้รันแมคสองสล็อตนะครับจะเป็น DDR3 นะครับแรม a ั a ก็จะมี4สล็อตนะครับซัตตากิกนะครับ PCIe 2พอร์ตใหญ่นะครับผมแส a ลนแล้วก็ เสียบเมาส์คีย์บอร์ดนะครับนี่ะครับ CPU ที่ใช้จะเป็น AMD นะผม A695400K นะครับตัวนี้2ข้อ2เทสนะครับแรมจะใส่เป็น1สล็อตนะครับเทเปิดติดปกตินะผมนี่นะครับค้นหาด้วย CPU set นะครับ CPU ที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับผม2ข้อ2เทส AMD A65400K นะครับเมนบอร์ดนะครับกิกะไบต์นะ F2A75M นะคขีด H D2 นะครับผมนี่นะครับเปิดตีปกตินะครับผมผ่านครับ